สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2025 วันพรุ่งนี้นะครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ จะระเบิดแข่งขึ้นนะครับทัวร์นาเมนต์นี้จะจัด 4 ปีครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือ FIFA Ranking เขาให้ทำอย่างนี้โทษทีนะครับ FIFA เขาให้ทำอย่างนี้นะครับแต่ก่อนก็เตะกันทุกปีแหละครับเอาสโมสร จาก ranking ต่างๆมาฟาดแข่งกันทีนี้คาดว่าน่าจะ ทัวร์นาเมนต์มันเยอะสำหรับนักเตะ ก็เลยจัด 4 ปีครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ปีนี้นะครับ 15 ถึง 13 กรกฎาคม 15 มิถุนายนถึง 13 กรกฎาคมนะครับที่จะฟาดแข่งกันเกือบ 1 เดือนเต็มเลยครับ ก็เรอัลมาดริดก็เปิดตัว เทนอาโนจากลิเวอร์พูลที่ย้ายไปมาดริดเรียบร้อยนะครับแหมดีใจกับเทนอาโนด้วยนะครับสร้างความสุขให้กับแอดมินและก็แฟนบอลหงแดงมา ตลอด 7-8 ปีว่าได้มั้ง ถือว่าเป็นตำนานที่ลบความทรงจำนี้ไม่ได้นะครับ เป็น ในการเปิดตัวเนี่ยเขาก็มีอะไรนะครับวิดีโอนะครับวิดีโอที่เทนอาโน จ่ายลูก corner ให้กับ ทางดีวอกโอลิกี้ยิงประตูที่ 4 ไป แบบสุดๆสวยๆนะครับทำให้ลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไป ฟัดกับสเปอร์แล้วก็ได้แชมป์มาใน เมื่อปี 2019 นะครับตอนนั้น ก็ทำให้ เป็นตำนานที่ คาดว่าจะอีกนานแสนนานเลยเทนอาโนก็จะเป็นลิเวอร์พูลตลอดไปนะครับเรามาดูปัจจุบันกันแล้วกันนะครับ เริ่มพรุ่งนี้นะครับ 7 นาฬิกานะครับเป็นต้นไปนัดแรกนะครับจะฟาดแข่งกันไปนู้นจนไปถึงวันพฤหัสที่ 19 นะครับนี่คือนัดแรกของทุกกลุ่มนะครับ มี 8 กลุ่มนะครับ 8 สายนะครับสายละ 4 ทีม 8 4 32 ทีมนะครับ ทั้งหมดนี่ 8 กลุ่มเอาที่ 1 ที่ 2 นะครับเข้ารอบ 16 ทีมนะครับ คล้ายๆกับฟุตบอลโลกเป๊ะเลยนะครับ ฟุตบอลโลกเนี่ย48 ทีมในยุคนี้นะครับ ว่าสโมสรโลกก็ 32 ทีมก็เต็มกลืนนะฮะ นัดแรกนะครับ อันอาลีนะครับอียิปต์นะครับกลุ่ม A นะครับจะเปิดสนามพบกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับ ก็เป็นคู่แรกนะครับ 7 นาฬิกานะครับถ้ามองตามของขวางไว้นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ 23 นาฬิกานะครับ วัน 23 นาฬิกาก็คือวันพรุ่งนี้นะครับจะพบกับโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับจะได้ดูเช้าดูเย็นเลยนะครับเนี่ย อันอาลีพบกับอินเตอร์ไมอามี่ต้องดูแล้วต้องดูแล้ว ได้เห็น เราจะได้เห็นเมสซี่นะครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนำทีมด้วยกอมปานีนะครับพบกับโอ๊กแลนด์ซิตี้จากนิวซีแลนด์นะครับวันพรุ่งนี้ วันจันทร์นะครับตี 2ข้ามมาดึกๆนะครับ แชมป์ UCL นะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับกลุ่ม B นะครับพบกับ แอตเลติโกมาดริดนะครับตี 2แอดมินคาดว่าน่าจะไม่เอาตัวจริงลงไปมากหรอกเพราะว่าตัวจริงมันกำศึกเยอะอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นการ ให้ จูเนียร์ลงไปผสมผสานกับซีเนียร์นะฮะ คิดว่าทุกทีมจะเป็นอย่างนี้เนื่องจากว่า รายการมันชุกนะครับรายการมันชุกมาก พาเมรัสนะครับจากบราซิลนะครับพบกับปอร์โต้ตรง กับเวลาตี 5นะครับของกลุ่ม A นะครับเช้าตู่วันจันทร์นะไปทำงานเลยดูเสร็จก็ไปทำงานโอ้ไม่ได้ดูหรอกงานนี้พาเมรัสจากบราซิลนะครับปอร์โต้ โบตาโฟโกจากบราซิลนะครับ9นาฬิกานะครับพบกับซีแอตเทิลนะครับจากสหรัฐนะครับเป็นของกลุ่ม B นะครับ แล้วก็กลุ่ม D นะครับเชลซีนะครับจากอังกฤษนะครับ ตี 2วันอังคารที่17นะครับพบกับคลับเลออนเม็กซิโกนะครับ ข้ามไปวันอังคารนะครับตี 5นะครับโบคาจูเนียร์นะครับจากอาร์เจนตินานะครับของกลุ่ม C พบกับ เบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับ แล้วก็สายๆมาหน่อยของวันอังคารนะครับฟลาเมงโกจากบราซิลพบกับเอสเปรันจากตูนิเซียนะครับของกลุ่ม D ไปกลุ่ม F นะครับฟูมิเนเซ่จากบราซิลนะครับพบกับดอร์ทมุนด์นะครับ จากเยอรมันเสือเหลืองนะครับ คือในอเมริกาใต้เนี่ยบราซิลเนี่ยเข้ามาเยอะสุดแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าคัดเลือกด้วยวิธีอะไรนะครับมาเยอะ4ทีมนะครับนะเท่าที่เห็นอยู่4ทีม แต่อังกฤษมีแค่2ทีมนะครับแปลกประหลาดมากเลยก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ริเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินานะครับพบกับอุราวะเรดจากญี่ปุ่นนะครับนี่คือของกลุ่ม E นะครับตี 2ตรงกับวันพุธนะครับ วันพุธเช้าตรู่เลยครับอุนซานฮุนไดครับจากเกาหลีใต้พบกับ มาเนโลดีจากแอฟริกาใต้นะครับ แล้วก็ มอนเตเร่นะครับเม็กซิโกนะของกลุ่ม E 8 นาฬิกาพบกับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งทีมของพรีเมียร์ลีกนะครับ ปีศาจ ขออภัยนะครับเรือใบสีฟ้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ กลุ่ม G ครับ 23 นาฬิกาของวันพุธนะครับพบกับ VSDS จากโมร็อกโก VSAC จากโมร็อกโกขออภัยนะครับพูดผิด แล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ ราชันชุดขาวนะครับเปิดตัวของเทนอาโนนะครับสเปนนะครับกลุ่ม H นะครับตี 2พบกับอัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบียนะครับ ตอนแรกเนี่ยอัลฮิลาลเนี่ย ว่าจะเอาโรนัลโดมาด้วย แต่ไปไปมาไม่ใช่นะครับไอยังไม่ใช่นะครับก็ดังนั้นเรอัลมาดริดจะพบกับอัลฮิลัลแล้วก็ปกตินะครับปกตินะครับ แต่ก็มี นักเตะหลายท่านนะครับเคยอยู่เรอัลมาดริดมาติดตามรับชมกันครับ ปาซูก้าจากเม็กซิโกนะครับกลุ่ม H ตี 5วันพฤหัสนะครับวันที่19พบกับ RB ซาลบวกจากออสเตรียนะครับ เอาไอครับจาก UAE นะครับกลุ่ม G นะครับ18 นาฬิกาวันพฤหัสที่19พบกับยูเว่นะครับจากอิตาลีนะครับ นี่คือทั้งหมดในของนัดแรกนะครับเอานัดแรกให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยว นัดที่2แอดมินก็จะเอาตารางมาให้รับชมนะครับนี่คือทั้งหมดของ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ4 ปีจะจัดครั้งหนึ่งนะครับนี่คือ สมัยแรกว่างั้นเถอะในรูปแบบใหม่นะครับ ซีซั่น25 24 25เนี่ยแบบใหม่หลายทวีปแล้วกันหลายทวีปแล้วที่ขึ้นต่อกับฟีฟ่า แม้กระทั่งยูฟ่าก็จามตามเหอะนะครับแล้วจัดรูปแบบใหม่ ขึ้นมานะครับ หลักๆก็คือให้มันตอบโจทย์ทางสปอนเซอร์ก็ดีการถ่ายทอดสดก็ดีแล้วก็หลายๆคน ก็น่า <laughs> ต้องดูเพราะจัดมาแบบนี้เป็นไปอื่นไม่ได้ก็แฟนบอลอย่างแอดมินอย่างเงี้ยต้องตามเชียร์อยู่แล้วต้องตามดูอยู่แล้วนะครับในแหมใครบอกให้เกิดมาคู่กับฟุตบอลก็ต้องดูนะครับ แต่ว่าเป็นกีฬานี่ดูหมดนะ ขว้างจักรยังดูเลยขว้างจักรทุ่มน้ำหนักยังดูเลย เปตองอย่างเงี้ยแอดมินก็ดูนะครับ ก็ดูในส่วนตัวนะแต่ไม่ได้เอามาลงหรอกเพราะว่า หลักๆก็เป็นฟุตบอลนะครับ ฟุตบอล อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ไอ้นี่ขออภัยในสไลด์ที่2นะเป็นตารางนะครับเป็นตารางของ สายแต่ละกลุ่มนะครับ cover ด้วยดนตรีก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเอามาลงหลายรอบแล้วก็นะทุกท่านน่าจะทราบดีแล้วแหละว่าแต่ละทีมอยู่กลุ่มไหนกลุ่มไหนอะไรประมาณนี้นะครับ บราซิลนี่เข้ามาได้เยอะหลายทีมแล้วแหละฮะเข้ามาเยอะที่สุดแล้วเข้ามาในรอบนี้ไม่แน่ใจว่าฟีฟ่าเนี่ย เขาไปเลือกทีมยังไงครับบราซิลเก่งนักเหลืออะไรประมาณนี้เอามาเลย4ทีม ว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เชลซีมาแค่นี้เหรออ้าวลิเวอร์พูลไม่เข้ามาเหรอหรือยังไงอะไรประมาณนี้งงๆอยู่ อย่างน้อยก็น่าจะเอาเข้ามาเพราะว่าเป็นสีสันถ้าเอาลิเวอร์พูลเข้ามาเนี่ย ยอดผู้ติดตามเอ่ยหรือแฟนบอลที่จะเข้ามาดูสโมสร โลกอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับนี่เราไม่เอาเข้ามางงมากเลยครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นไปตามนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ